เพลงที่เนี่ยอยู่ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเซลโยนะคะ ที่โชว์รูมรถมือสองสมชายคาร์เซ็นเตอร์รันนะคะ วันนี้บอกเลยว่าเซลโยนะคะ มีรถเข้าใหม่มาแนะนำนะคะเพิ่งมาสดๆแบบจับแล้วดึงดูร้อนอยู่เลยนะ ใครที่ชอบ Isuzu D-Max นะคันนี้บอกว่าสุดยอดมาก เป็นเครื่อง 1.9 นะคะ รถปี 2020 นะคะ คันนี้บอกเลยว่าหล่อมากๆเลยหล่อสุดๆเลยนะคะ ที่สำคัญได้สียอดฮิตยอดนิยมสีขาวค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูด้านหน้าก็สวยขนาดไหนมาเลย นี่นะคะ ด้านหน้าบอกว่าหน้าคือรถบอกเลยว่ารถเข้ามาเมื่อคืนจริงๆนะคะ ลูกค้าค่ะ พอเมื่อคืนเสร็จเซโยก็ตื่นแต่ตี 5เพื่อมาทำคลิปวิดีโอคันนี้เลยนะจ๊ะบอกเลยว่าสวยมาก ใครที่อยากได้นะคะ Isuzu D-Max 1.9 ปีใหม่ๆ แบบนี้นะคะ รีบเลยนะคะลูกค้าค่ะรีบเลยนะคะ รีบเลยเพราะว่ารถเพิ่งเข้าเลยตอนนี้เนาะเดี๋ยวชมเดี๋ยวพาดูรอบคันนะคะ แบบสวยๆและเดิมๆเพิ่งมาจริงๆเลยนะคะคันนี้บอกเลยว่าสวยจริง ๆ เลยนะจ๊ะ ไปด้านหลังไหม นี่สวยมากๆเลยนะคะ ได้สีขาวนะคะ 1.9 บอกเลยว่าคันนี้ประหยัดน้ำมันแบบชัวร์ๆเลยนะคะ ประหยัดน้ำมันมาก นี่เป็นยังไงคะ ด้านท้ายก็ดูสวยงามนะคะ liner แทบไม่ได้ใช้งานเลยนะคะ บอกเลยว่าสวยจริงๆนะคะ มาดูเลขกิโลไมล์คันนี้นะคะ รถปี 2020 อยู่ที่ 35,333 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ บอกว่าโอ้โห ใหม่จริงไม่จกตานะคะ ลูกค้าค่ะ บอกเลยว่ารถเพิ่งเข้าจริงๆคันนี้ รถเพิ่งเข้าเลยนะจ๊ะ เปิดผิด อันนี้เป็นเกียร์ 6 สปีดนะคะ รถปี 2020 นะคะ 1.9 นะคะ Blue Power DDI นะคะ หน้าใหม่พลิกโลกค่ะคันนี้ หน้าใหม่พลิกโลก นี่เลยนะจ๊ะบอกเลยว่ารถนะคะ ไม่ได้แทบไม่ได้ล้างเลยให้ดูเลยสดๆเลยเนี่ยคันเนี้ยบอกเลยนะคะ บอกว่ามาเดิมๆนะคะ ทุกอย่างเดิมๆนะคะ สวยกริบนะคะ ไม่มีที่ติแม้แต่ชิ้นเดียวนะคะ ลูกค้าคะบอกเลยใครที่อยากได้รถใหม่ๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ราคาพอฟังผ่อนได้สบายๆนะคะ ออกง่ายๆไม่ต้องดาวนะคะ รีบเลยนะคะ รีบเลยนะจ๊ะเพราะว่า สินค้าของเรามีจำกัดนะคะ ลูกค้าจ๋า ใครที่อยากได้นะคะใครที่อยากได้นะคะ โทรที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะ บอกเลยว่ารถดีรถสวยนะคะ รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายนะคะ บอกเลยว่าสมชายสุดยอดจริงๆค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ทำไมต้องเลือกซื้อรถมือ 2 กับบริษัทสมชายคาร์เซ็นเตอร์ เพราะเรามีรถให้เลือกกว่า 300คันเซ็นไฟแนนซ์ให้ฟรี และส่งรถให้ฟรีถึงหน้าบ้านทั่วไทย เรามีศูนย์ซ่อมมาตรฐานครบวงจรพร้อมช่างผู้เชี่ยวชาญ รถทุกคันทดลองขับฟรี เปิดให้บริการมากกว่า 40 ปี รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย